จะพาคุณผู้ชมมาดูสิ่งหน่อยกันนะครับ 6 สิ่งที่ห้ามโพสต์บนโลกโซเชียลครับคุณผู้ชม ก่อนโพสต์เนี่ยควรคิดให้รอบคอบก่อน เพราะอาจเสี่ยงถูกนำข้อมูลไปใช้ได้ครับ ในเรื่องนี้ครับโซเชียลมีเดียนะครับคือพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความสนุกความสะดวก และก็การเชื่อมต่อกับผู้คนทั่วโลก แต่ในอีกด้านหนึ่งครับคุณผู้ชมก็เป็นพื้นที่ที่มิจฉาชีพนี่เฝ้าจับตา ข้อมูลที่เราคอยโพสต์ อาจกลายเป็นช่องโหว่นำไปใช้สวมรอย หรือว่าขโมยข้อมูล หรือแม้แต่ติดต่อนะครับติดตามเราไปในชีวิตจริง ยิ่งโพสต์โดยไม่ระวัง ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงโดยไม่รู้ตัวครับ การรู้เท่าทันนะครับเป็นเกราะป้องกันสำคัญในยุคดิจิทัล ถ้าไม่อยากให้ข้อมูลส่วนตัวหลุดหรือว่าถูกมิจฉาชีพเล่นงาน มี 6 สิ่งนะครับมาแนะนำว่าไม่ควรโพสต์ลงโซเชียลครับ เดี๋ยวเราไปดูทีละข้อเลย ข้อแรกครับคือการเช็คอินแบบเรียลไทม์อันนี้สาย
อา
story IG นี่คืออัพตลอดไปไหนมาไหนอัพตลอด
ถูกต้อง
การบอกตำแหน่งปัจจุบันนะครับเท่ากับการประกาศว่าบ้านว่างอยู่ หรือบอกพิกัดตัวเอง ให้ผู้ไม่หวังดีรู้แบบทันทีครับ
ใช่ค่ะ ต่อมาค่ะคือรูปหรือว่าคลิปวิดีโอของเด็ก ในข้อนี้นะคะ เด็กคือเหยื่อที่อ่อนไหวที่สุดค่ะภาพเคลื่อนไหวอาจถูกตัดต่อหรือว่าละเมิดสิทธิ
ครับ
หรือใช้ในทางที่ไม่เหมาะสมอย่างคาดไม่ถึงก็เป็นได้เช่นเดียวกันค่ะ
ข้อ 3 ครับภาพบัตรประชาชนโอ้โหสำคัญมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพบัตรประชาชน
อันนี้สำคัญมาก
ตั๋วเครื่องบิน หรือหลักฐานการจองต่างๆ เอกสารเหล่านี้ครับมีข้อมูลส่วนตัวสำคัญที่สามารถปลอมตัวเปิดบัญชี หรือทำธุรกรรมทางการเงินได้นั่นเองครับ
ต่อมาค่ะคือทรัพย์สินมีค่าหรือว่าของแบรนด์เนมราคาแพง เพราะว่าการโชว์ของที่มีราคาสูงเนี่ยอาจจะดึงดูดสายตาผู้ไม่ประสงค์ดี
ครับ
ทำให้กลายเป็นเป้าหมายได้ทั้งในโลกออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์อีกด้วยค่ะ
ข้อต่อมาครับภาพลายนิ้วมือชัดๆโอ้โหสำคัญไม่แพ้ข้อที่ผ่านมาเลยนะครับภาพลายนิ้วมือชัดๆเนี่ยสามารถนะครับลายนิ้วมือคือข้อมูลชีวภาพที่ใช้ยืนยันตนการโพสต์ภาพเห็นปลายนิ้วชัดเจนเนี่ยเสี่ยงมากอาจจะเอาลายนิ้วมือเราไปทำอย่างอื่นก็ได้นั่นเองนะครับข้อต่อมาครับคือเบอร์โทรและป้ายทะเบียนรถข้อมูลเหล่านี้สามารถถูกนำไปสวมทะเบียนทำเอกสารปลอมหรือใช้ในการติดต่อ
อันนี้ชัดมาก ค่ะ ใช่ค่ะ
ล่อลวงได้นั่นเองนะครับก็เอา
ค่ะ
6 วิธีการนี้นะครับว่าไม่ควรโพสต์เนี่ยมาฝากเตือนทุกคนกันหน่อยสำหรับโซเชียลมีเดียที่จะปลอดภัยขึ้นถ้าเราใช้มันอย่างมีสติแล้วก็ระมัดระวังทุกครั้งก่อนโพสต์นั่นเองครับก็เอามาเตือนกันเนาะ
ค่ะ อืม ก็ จริงๆก็เป็นวิธีการง่ายๆค่ะ คือเวลาเราทำอะไรคืออาจจะไม่ต้อง real time มากอาจจะต้องออกจากพื้นที่ตรงนั้นหน่อยเพื่อป้องกันบางทีอาจจะมีมิจฉาชีพหรือผู้ที่ไม่หวังดีอยู่ใกล้เรา
ครับ
ก็อาจจะดูเป็น location ในการปักหมุดหมายเพื่อไปหาเราทำเรื่องไม่ดีก็ได้นั่นเองค่ะ
ใช่นั่นเองครับก็คือเอามาฝากคุณผู้ชมนั่นแหละเพราะว่าหลายๆคนเดี๋ยวนี้เข้าใจโซเชียลนี่ติดมือตลอด
ถูกต้อง
หลายๆคนอาจจะคิดว่าอ้าวเป็น พื้นที่ส่วนบุคคลอยากโพสอะไรก็เรื่องของฉันแต่ว่าในช่วงนี้เนาะระมัดระวังตัวกันหน่อยนะครับใช้โซเชียลแบบปลอดภัยนั่นเอง
อืม ใช่ค่ะ